ได้อะไรมากรกฎกรกฎได้ไพ่มโนมโนมโน
มโนอะไรเนาะ
เพราะนั่นคือชาวราศีกรกฎช่วงนี้เพ้อฝัน
อ้าว
จินตนาการ
อืม
อยากไปเที่ยวอยากถูกหวยถูกเบอร์อยากมีโชคลาภถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะฉันจะเป็นยังไง
เออ อืม เออ
ถ้าเกิดได้ไปเที่ยวถ้าอยากจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั่นคือราศีกรกฎช่วงนี้คุณจะมโนครับ
อืม
คิดไปฝันไปอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้อยากได้ตรงนั้นอยากได้ตรงนี้อยากจะ
อืม
ได้บ้านได้รถอยากจะทำงานอยากจะมีเงินอยากจะไปร่ำรวยก็คิดไปแต่
อยากร่ำรวย อืม
ก็คิดไปนะครับตรงนี้เพราะนั่นคือชาวราศีกรกฎช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะการมโนจินตนาการ
ตกอยู่ในห้วงแห่งความสุขในการจินตนาการอ่า
อื มมีความสุขกับการได้เสพได้มีความสุขกับการที่ได้มองได้เห็นก็ได้นะอ่าประมาณนี้นะครับก็ไม่เรื่องเลวร้ายนะครับตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนความคิดของเรา
อ่า อื มใช่ค่ะ อืม
ถ้าเป็นงานแน่นอนคุณจะเหมาะกับงานที่มีความคิดไอเดียสร้างสรรค์
อืม
งานที่ต้องใช้ความคิดงานที่ต้องใช้เกี่ยวกับงาน create นี่นะตรงนี้แล้วก็ช่วงนี้ราศีกรกฎจะมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะ
อืม อืม
จินตนาการเหนือความรู้สึกนี่
แสงสีเสียงด้วยก็ได้นะ
อ่างานบันเทิง
อืม
งานที่ต้องเกี่ยวกับงานพบปะคนจะโดดเด่นนะฮะตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองแน่นอนครับคุณก็จะเพ้อฝัน
ค่ะ อืม
ว่าอยากจะได้ตรงนั้นอยากจะมีตรงนี้
อยากจะมีโชคเด้อยากจะรวยอืม
เอ ออะไรเงี้ยนะคิดเพ้อฝันไปนะครับตรงนี้อีกมุมหนึ่งตัวคุณเองคุณก็จะเป็นลักษณะเหมือน
อืม
ต้องการต้องการก็คือบางทีไม่อยากเสียเงินอะแต่อยากให้มีคนมาให้อยากมีคนมาเปย์อยากมีคนมาช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นก็ได้แต่อีกด้านหนึ่งก็คือตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนเฝ้าสมบัติเฝ้าสมบัติก็คือคุณก็มองสมบัติที่คุณมีนี่แหละเอ้ยบ้านก็มีเนาะ
อืม อืม คนมีเยอะ
เออรถก็มีนะอ่ามี
ชื่นชม
อ่าชื่นชมเหมือนแบบ
อ่ามองชื่นชมซะ
ยืนชื่นชมกับสมบัติที่คุณมีก็ได้เหมือนกันนะเป็นความภาคภูมิใจ
อ่า เอออ่า
เออราศีกรกฎถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับคุณก็อยากจะมโนอยากจะได้
อืม
แฟนตีขาวสูงเกาหลีอยากจะได้เอ่ออะไรล่ะหมวย
หมวย
นะตัวเล็กเอ่อลูกครึ่งอะไรก็ว่ากันไปหรือไม่ก็คุณก็เสพครับเสพเกี่ยวกับซีรีส์เสพเกี่ยวกับละครพาคนรักไปท่องเที่ยวพาคนรักไปทำบุญพาคนรักไปลื่นเริงนะฮะแต่นั่นเป็นจินตนาการนะบางทีคุณก็อยาก
ลูกครึ่ง ยังไม่พาเขาไปอีกเหรอ
ยังไม่พาไปจินตนาการไปก่อนอยากจะพาลูกพาเมียไปเที่ยวอยากจะพาสามีภรรยาอยากจะพาสามีไปท่องเที่ยวก็จินตนาการไปก่อนวางแผน
ก็ยังดีเป็นเดือนที่เขาได้มโนไว้อ่าเดี๋ยวถึงวันไหนเดี๋ยวเขาพาไปแหละเดือนอืม
วาโนไว้ ใช่ อาจจะคิดวางแผนไว้ก็ได้นะ
โอเค
เดี๋ยวช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยเดี๋ยวจะไปกัน
อืม
ช่วงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะทำกันเอออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับตรงนี้หรือไม่ก็วางแผนอยากจะมีบุตรมีลูกวางแผนเรื่องเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อรถคิดมโนจินตนาการไปนะครับตรงนี้นะฮะสรุปคือกรกฎจินตนาการมโนเก่งครับผม
อืม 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 อ่ะจินตนาการไปนะ เก่งโอเค